ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ
ครับสวัสดีครับผมนายประสิทธิ์เทพหลวงวงศ์เจ้าหน้าที่แผนกยานพาหนะครับ
สวัสดีครับผมเอกพันธ์บุญธัญการเจ้าที่ผู้ช่วยพยาบาลห้องฉุกเฉินครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรัญชิดาด่านเดชานะคะ พยาบาลเวรตรวจการค่ะ
สวัสดีครับ ผมจิรวัฒน์โบสิทธิพิเชษครับ เป็นพยาบาลวิชาชีพครับ
ก็ในนามนี้นะคะ ถือว่าก็เป็นหัวหน้าทีมของน้องๆ ไปรับคนไข้ได้ทันท่วงทีนะคะ แล้วก็ การสิ้นสุดของพวกนี้เราไม่ได้มีจุดแค่ไปรับคนไข้ เรายังมีการประสานงานต่อเพื่อรองรับคนไข้ในหน่วยที่ให้คนไข้ปลอดภัยนะคะ ก็ อยากจะฝากขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ให้กำลังใจพวกเราทำให้พวกเรามีแรงขับเคลื่อนในการทำงานอยู่อย่างนี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ผมนะครับในนามของ ตัวแทนโรงพยาบาลแพทย์รังสิตนะครับก็มีความรู้สึกภาคภูมิใจและก็ปลาบปลื้มใจนะครับในสิ่งที่ทีมงานของเราเนี่ยทั้ง3ท่านเนี่ยรวมไปถึงหลังบ้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านผู้ตรวจการ ICU หรือทุกคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับงานครั้งนี้ถือว่าเป็นความปลาบปลื้มใจและภาคภูมิใจของผู้บริหารโรงพยาบาลแพทย์รังสิตเป็นอย่างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้คุณธรรมเหล่านี้นะครับคุณงามความดีเหล่านี้จงอยู่ในตัวของพวกเราทุกคนนะครับที่ปฏิบัติต่อผู้ป่วยอย่างเท่าเทียมนะครับแล้วก็เห็น ชีวิตของผู้ป่วยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราต้องพึงรักษาไว้ครับขอบคุณครับ
ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี
โรงพยาบาลแพทย์รังสิตของเรานะคะ เรามีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการป้องกันโรคโควิด และก็การเตรียมความพร้อมในการรับผู้ป่วยทุกสถานการณ์นะคะ และน้องๆทุกคนได้ผ่านการฝึกซ้อมในการดูแลผู้ป่วยในเรื่องของโควิดเป็นอย่างดีค่ะ
เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้